สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ มื้อนี้มามืดๆพี่น้อง คันค่าย ชาแนล อีกแล้วมามืดๆครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ เพราะว่า อ่า อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง วัตถุดิบเนอะวัตถุดิบ มาค่ำมามืดโพด ก็เลยสิเฮ็ดมืดๆนี่แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ
บ่เป็นไกลล่ะ
มาแล้วครับ พระเอกเฮาหลังจากกลับปีใหม่ผู้หนึ่งกับไปนำกันนี่ล่ะอองลองอองลอง ผู้หนึ่งกับบวชสึกออกมาแล้วมาดำเนินชีวิตสู่กับงานต่อครับพี่น้อง
เงินกับที่ตีพระ
ผู้หนึ่งก็ นี่แหละครับไปนำกัน ห่างหายจากคลิปโดนเนาะเชฟ สองคลิปสามคลิปล่ะ อันนี้เพิ่นก็ ไปบวช
ครับ
ไปทำภารกิจ
กลับออกมาทำภารกิจบวชให้พ่อให้แม่ไม่สั้นล่ะครับ ก็ซึกออกมาก็มาสู่งานกันต่อ
หัวหลวนบัญชีอุ่ย
<laughs> มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเมนูหนังเชฟ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งติหนึ่งหนึ่งหนึ่งจังใด
หนึ่งเป็นโตแบบใกล้รักนี่แหละ
<laughs> บ่แม่นไปลักเขามาตินี่
บัวละ
โอ้ <laughs> เห็นมามืดๆค่ำๆเนาะ
ไก่มันตั้งแต่ขึ้นค้อน
<laughs> กำลังล่นอยู่พี่น้อง ไก่แม่สาวครับสองตัว บ่เอาละไก่ตัวผู้ไก่ ตัวผู้สิเอามาต้มนั่นล่ะ ไก่แม่สาวสิเอามานึ่งมื้อนี้เพิ่นอยากกินเมนูหนึ่งครับ จัดไป ไป จกมันวะ
จกใส่วะครับ
ลงไปเองข้างล่างสิ
โอ้
เดี๋ยว
คนมักจกตัวนี้
จกอย่างเดียว
<laughs> จกอย่างเดียว ไปบ่ทางพี่
ใจเย็นใจเย็น
สิสองทุ่มเลยเด้อ หิวเด้อหิวเด้อ
ของเสียบต้องใจเย็น
เออชำนาญแท้
มีดกับว่าเขาครับ
<laughs> เป็นหยังคือว่าบ่เข้า
ขาดยังกับว่าขาด
ตัวนี้อ้วนเนาะ
เออสองร้อยเด้
อ้วนขนาด
อันตัวนี้ร้อยห้าสิบบักโผก็สองร้อย
นี่ครับ ไก่บ้านแพงขนาดครับตัวหนึ่งสองร้อยครับ เขามาเฮ็ดเองพร้อม เชฟเฮ็ดหยังเชฟ เบิ่งดูมันมีไข่บ่นะ เออมีอยู่แต่นั่นเรื่องๆน่ะเห็นบ่น่ะ
มันมันตัว
มันบ่ว่าแต่ไข่โอ้ย โอ้ดีใจเลยว่ะโอ้ได้กินพวงไข่แท้ว่ะ มันเสย เครื่องในครับสิเอาแต่ไตกับตับนี่แหละครับพี่น้อง
ก่อน ก่อนว่ายังไงเลย
ใส่บ่เอาดอก
นะ
ห่วยสิยำได้บ่นี่ส่วนเกิบนี่
อมดูดออก
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เอาหอนแนวใส่เกิบไก่เนาะบาดนี่โอ้ยมัน สิบ่หยาบก็ดอเด้
เล็บมือนางเล็บมือนาง
คอยว่า ซ้ำยำหนังติ๊กแล้วนี่
ไก่นมบ่แข็งหรอก เดี๋ยวพอดี <laughs> ยำให้เจ้าเบิ่ง
<laughs> บ่เชื่อว่ะ
เด็ดเด็ด
เฮ็ดหยังต่อนี่บัดนี้ มักแม่นบ่
มักมัก
เครื่องมักเฮามีหยังแหน่
ตะไคร้ กระเทียมหอม
ข้าบ่มีบ่
ข้าบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่โอ้ยหลงสูตรแล้วบาดนี้
หอมคือเก่า
ตายแล้วใบบักกูดก็บ่ได้ตำใส่
เนียน
อื้อหือ
ใส่ที่หลังกระแซ่บ
นี่ล่ะเขาเรียกว่าเชฟ เชฟทีมงานคันคายพี่น้อง <laughs> ลืมทุกอย่าง
แล้วแต่แล้วแต่สิคิดได้
<laughs> ลืมใจทุกอย่างโอ้ตาย
แล้วแต่สิคิดได้
<laughs> จกมักใส่ดีขนาดเนาะ
ห่วย มันสิได้แซ่บสิได้หอม
คนมักจกจังซี่ล่ะ
บ่สุกธรรมดาเลย
<laughs> บ่จกแต่ดากเจ้าของอะ
ฮะ จัดการแล้ว
ไปก็จัดวางพี่น้อง ให้ทรงมันงามๆประมาณ สามทุ่มมื้อละพี่น้องมื้อนี้จังสิได้กิน
พอดีกินข้าวดึก
โอ้ย อันผู้หิวนี่แล้ว
หมดแล้ว ไงเท่าไหร่
<laughs> โอ้เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง
ไม่
ตั้งแต่กลับมาจากบ้านเพิ่นว่าหิวหนึ่งไก่เพิ่นว่าเอาจัดไปว่าซั่นว่า จัดเลยว่า
อยู่บ้านค้าแต่เมาบ่ได้กินจักเที่ย
<laughs> ใส่เลือดก่อนพี่น้อง เอาเลือดลงน้ำ
โอ้ยคักบาด
เฮ้ย
ขาแต่สุก
ถ้าแต่สุกล่ะครับพี่น้องปิดฝาบัดนี้ ปิดฝาก่อนพี่น้อง รอสุกครับบัดนี้ แล้วเราก็สิเปิดเบิ่งเรื่อยๆครับ เฮ้ยพี่น้องหอมแล้ว โอ้ยหอมอีหลีครับ สุดยอดอีกจักน้อยก็สิได้มา รับประทานอาหาร ดึก <laughs> บ่แม่นอาหารเย็นดอก สองทุ่มแล้วใกล้สิสองทุ่มแล้วพี่น้องโอ้ยน้ำลายเหนียโอ้ยเป็นแต่แสบแท้ครับ
สุกสุกไว้
ย่างย่างอีกจักน้อย หอมเด้
เนาะ
เอานี่หยังเอาหยัง
วางจับสองไหม
<laughs>
อืม
โอ้ย วาดเอ้
โอ
อ
เป็นเหนียว
ใช่แบบว่า
เปิด
ว่าสองสัตว์
หัดเดียวเองล่ะ จุ่มใส่กันโหลดเฮ้ยพี่น้อง
เอาแน่เลย
เรียบร้อยแล้วครับกับเขาของเฮาเดี๋ยวจะพากันกินเขาครับพี่น้อง
จะเสียบขนาด
มามาครับกินเขาครับกินเขาน้ำกันพี่น้องอ้วนนะ แซ่บๆครับ มากินน้ำกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ
โน่
กดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนล และทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ